เอ้ยมากินข้าวพี่น้อง กินข้าวผู้เดียวผัวบ่อยาก บ่สบายก็ได้บ่อยากกับเขา
สบาย ยังกินข้าวบ่ค่อยแซ่บ
กินข้าวผู้เดียว เฮาอยู่หั่นดิ ในครัวเส้น ครัวไข่ ตำแตง ปิ้งซี้นแห้ง สบายดีสวัสดีพี่น้อง กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวผู้เดียวได้มื้อนี้นะ โอ้ยเขาเอามาแต่งานเนี่ย ใครออกก่อน ห่อไว้ อุ่นมันก็ได้สบาย อุ่นนั่นนี่ใส่กะติบมันอุ่นยากพี่น้อง ห่อใส่เจียนอุ่นง่าย แล้วมันก็บ่บ่แห้ง มันเหนียว ถ้าเราไปอุ่นจากกะติบมันแห้งเขากินก็บ่ได้ อืมปัดบางอย่างในประการผัวบ่กินก็กินผู้เดียว เรือมาอยู่ มามาพี่น้องตำแตง อู้เป็นตาอร่อยเนาะสาวเนาะ กินน้ำบ่ คืออยากกินแต่ตำหมักแตงบ่ทันได้มีของของ ถือมากินก่อน
อืม เว้ยนอนเยียดหลัง เยียดแอวก่อนพ่อแม่พี่น้อง
อืมเหยียดโลด
เฒ่าแก่แล้วโว้ยไม่หยังมากัน รวมเข้ามาเบิดพ่อแม่พี่น้อง
อืม เจียกับบ่หิวไว้ไหนก็อุ่นเนาะ
ฮะ
ยาสิเบาเลย กินข้าวเจียเช็ดมือบ่เดี๋ยวเรามา มันต้องมีเจีย กินแห้ง มันเป็นสิ่งสบายเนาะ ถ้าหูสินใช่มันก็ซื้อสินมาค่ะ สินสวรรค์ เฮ็ดไว้กิน คือจะกินตับแตงจ้อเจาะอยู่ แต่โรงงานน่ะ เป็นจั่งใดบ่กินข้าวบ่กินยาบ่เฮ้ย หึ
ครับ
บ่สบายก็บ่กินยาก่อน แก้ไข
ยายังดอกเตอร์ยาเม็ดเดียว
ยาตัวใดเฮ้ย
ยาสีเขียว
อันนี้ปอด กินแล้วบ่ล่ะ กินได้ก็แซ่บ ขัวมี กินข้าวผู้เดียวแซ่บเสย <laughs> เพราะเพิ่นยังคล่ำอยู่ปลาแดกปลาตำยังบ่ให้กิน คล่ำปลาแดกคล่ำน้ำปลา คือนี่กินขวาไข่ใส่น้ำปลาไอ้ก๊อกก๊อกตัวหนึ่งเด้อค่ะน้อง
อืม
ใส่น้ำทอด พิษเด้อพี่น้องเด้อ ชื่นจมูก ชื่ออยู่ตลาด ข้าวเย็นได้ห่อไปกินในจาน เหนียวเหนียว หวานได้ปะสาว ชิ้นหวานหวานไหนกินได้ปะ
นั่นแหละ
ที่หวานหวานอยู่ได้เลย ข้าวเหนียวติดมือ ดองโดนเนาะ อืม แซ่บ หรือว่าเป็นน้ำยาเขาว่ากินข้าวด้วยหนึ่งตอนเที่ยง อืม ตัดใหม่แล้ว นี่เขาพี่น้องแซ่บๆ คืนนี้ขอโทษพี่น้อง ต้องคลิปมันดงแต่เช้ามัน มันดงยาก มันวัน มาเข้าสิบสองโมงกลางเว็นเออกลางคืน อ้าดงยากขนาดคืนนี่ อากาศบ่ค่อยดี พี่น้องคือสิจมนะบ่ได้ลงคลิปบ่บางไทย มีคลิปลงบ่พวกนี้สิว่าน่ะ ลงเขาซ่า สิบสองโมงกลางคืนจึงเข้า อ่าส่วนยากขนาด นอนมาอยู่เมืองดาว อยู่เมืองนอกอยู่ที่ไหนอยู่ในเฮือนแสนเนาะเฒ่า
อืม
ที่ไหนอยู่ในเฮือนเด้อพี่น้อง เครือข่ายกันอยู่ไกลเนี่ย ดักมากันเลย เพราะนั้นเขานั่นนั่นมันเป็น ผลเป็นลม อืม ขัวไข่ กับตำแตง แซ่บ แซ่บอีดี ให้พี่ได้กัดปีกนะ หน่อไม้ฝรั่ง ใช่คนลาวเขาบอกว่าหน่อไม้ฝรั่ง รู้สึกว่าอยากเขาว่ะ อยากเขาแห้งอยู่ คำใหญ่โพด แซ่บพี่น้อง ตำแตงโคโลเคเด ตอนแรกก็บ่มัก มักโคโลเคเด มันเป็นยังไงเด้หน่อไม้อันนี้มันอยากแก่หน่อยหนึ่ง
หืม
มากินเนี่ยมันแก่ออกมานี่ว่ะ มันอยากแก่น้อยหนึ่งพี่น้อง ยำดึงออกมาเนี่ย แก่ เขาถึงแก่มาขาย หน่อไม้อันนี้คือจังหวัดไอโอวาเนาะสาวเนาะ ไปเอาอยู่ไอโอวาบ้าตัวจะมันได้ ในฟาร์มกระจอก จะบริหารได้พี่น้อง ทำ นอกฟาร์มกระจอก ขับรถไป ผัวขับรถกับลูกอีนางใหญ่เกิดเนี่ยได้ทักกับท่านฮอดปี ไปเก็บหน่อไม้กับผัวกับเมีย สามพ่อลูก หน่อไม้มันพิริกัดนะเขาปลูกแต่ก่อนเขาปลูกบ่ได้ในบ่ฮู้น่ะ ไปได้ตามมันนอกนอกกันที่เขาอ้อมหัวอันเกิดจะบักหลายๆ ไปเก็บเอามาบากหลายๆเลย มาหนุ่มมาแจ่วกินแซ่บ ไอ้ว่ามีหลาย แถวนี้บ่มี ในฟาร์มเขานะ ทุ่งไร่ทุ่งนามีเบิด อิ่มนะบัดนี้ มันสิลงยากอีกแล้วบ่ลงน้ำคลิปบักหลายๆบัดนี้ คืนนี้เช้านาทีพุ มื้อนี้ก็สิปลายล่ะ แซ่บแท้ กวดเส้น แซ่บพี่น้อง อิ่มละ ไปหาด็อกเตอร์เอายามากิน ซักยาพี่น้องเด็ก เจ็บเจ็บแขนอยู่เนี่ย กินยาก่อน ป้าตัวมิดยานมันนิดหน่อยใช่ปะ <laughs> ไปทอดปมือคักๆพูดนะ มิดยาอู้คืนได้บ่เฮ้ย มิดยาอะไรเหรอ โอเคพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้ง กินกระโบเบิดหรอกยังไร ต้องกินผู้เดียว พวกคนกระโบกินเพิ่นบ่สบายแล้วนอนละ อยู่ดีมีแห้งพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจขอโทษที่ว่าลงคลิปสามเมื่อคืนนี่ เมื่อวานนี้ลงตาหาโมง จนมาสิบสองโมงเนาะเช้าเนาะโอ้
สองโมงสิบ
สองโมงสิบพุ่นน่ะ ทีนี้เอาไปไว้อยู่ข้างบ่อนตบเอาตบเอาอยู่ให้มันขึ้น เป็นเช้านาทีโดงยากเด้อ โอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องบาย